สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบสวิตชิ่งนะครับ เราจะมา test กับหม้อหุงข้าวนะครับ ผมก็ได้ test เล่นๆไปแล้ว test เล่นๆมาได้สักพักแล้วนะ heatsink ไม่มีอุณหภูมิครับ จะ test แบบไม่ใส่พัดลมนะครับ ไม่มีเงินซื้อพัดลมนะครับ MOSFET ก็มีงบ ที่จริงซื้อมาหลายตัวแล้ว มันเหลืออยู่สองตัวนะครับ ไดโอดก็ต่างเบอร์ครับ ที่จริงซื้อมาเยอะอยู่ MOSFET นะแต่มันระเบิดหมดครับเหลืออยู่สองตัว นี่เราจะมา test กับหม้อหุงข้าวนะครับ ขนาด 680 วัตต์หม้อหุงข้าว นี่จะขนาด 650 วัตต์นะครับ จะมาทดสอบกับสวิตชิ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับ ยังไม่กล้าที่จะ test หนักนะครับ ไม่มีตัววัดกระแสด้วยครับ เราจะดูโวลต์เอาครับ ว่ามันจะตกกี่โวลต์มันจะแรงไหมครับ เราจะมา on เครื่องเลยนะครับ ไปแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อนะครับ สายปลั๊กนะ หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวตัวนี้กดอยู่นะ กดไว้อยู่นะ ข้างในก็มีข้างใน ตอนนี้ไฟอยู่ที่ 80 080 นะครับ บวกลบ 160 โวลต์ครับ พันมา 150 160 นะ ขึ้นมา มิเตอร์ครับ ที่บวกลบ 160 โวลต์ครับ ประมาณนี้ครับ เราจะมาทดสอบกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จะทดสอบโดยการนับนะครับ อันแรกผมจะนับ1ถึง10ก่อนครับ1ถึง10นะครับ ประมาณ10วิครับ10วิ ทดสอบ ว่ามันจะมีอุณหภูมิครับ ตอนนี้ไม่มีพัดลมนะครับ เล่นแบบเพียวๆเลยครับ หม้อแปลง2ลูกครับ ลูกละ80โวลต์ครับ จะมาทดสอบกันเลยครับ จาก160นะครับ จาก160โวลต์ครับ จะมาทดสอบครับ เอาเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับ 10 โวลต์ 10 นาทีครับ ฮีทซิงยังไม่มีอุณหภูมิครับ ยังเย็น ส่วนตัว MOSFET เริ่มอุ่นครับ MOSFET เริ่มอุ่น สองคู่ เฮ้ย หนึ่งคู่นะครับ สองตัวครับ เทสอีกครั้งครับ ให้นับ 1 ถึง 10 เหมือนเดิมครับ ไม่กล้านับเยอะครับ กลัวมันระเบิดครับ <laughs> มือใหม่นะครับ ตัวแรกนะครับ แล้วมันจะเป็นตัวสุดท้ายด้วยครับ ไม่มีตังค์ครับ จาก 160 โวลต์ครับ มิเตอร์ 160 นะครับ ตกเหลือกี่โวลต์เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับ เอาใหม่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อยู่ 147 โวลต์ครับ 17 โวลต์ ฮีทซิงเริ่มมีอุณหภูมิแล้ว เริ่มอุ่นครับ เริ่มอุ่น ถ้ามีพัดลมนี่น่าจะเย็นเลยนะครับ เอาอีกครั้งครับ ได้เล่นแล้วมันมันมือนะ <laughs> จาก 160 นะครับ 159 นะ แต่อยู่ 147 โวลต์ครับ ตกไปประมาณ 10 กว่าโวลต์ครับ เป็นไฟ DC นะ มันเลยสปาร์ก โอเคครับ เดี๋ยวตัวต่อไปจะลองกับเตารีดนะครับ เดี๋ยวรอให้ฮีทซิงมันเย็นก่อนนะ เตารีดตัวนี้ 1,000 วัตต์นะครับ จะมาทดสอบกัน เมื่อกี้จาก 160 ลองกับหม้อหุงข้าว 650 วัตต์ ตกเหลือ 147 โวลต์ จะมาดูเตารีดว่ามันจะกี่โวลต์เนาะ